รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ สตาร์ฟินอินทุ่ง พบกับรายการ สตาร์ฟินอินทุ่งนะคะ ได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาบ่ายโมงจนถึงเวลาบ่าย2โมงนะคะ จะเป็นเรื่องราวของการเกษตรนะคะ ที่มีสาระแล้วก็วาไรตี้นะคะ มีความบันเทิง รับรองว่าดูรายการ สตาร์ฟินอินทุ่งไม่เครียดแน่นอนค่ะ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นรายการ สตาร์ฟิน เหมือนกัน แต่ว่าเป็น สตาร์ฟินฟินเฟอร์นะคะ เพราะว่าเราจะไปฟินกับเหล่าศิลปินดารานักร้องค่ะ วันนี้นะคะเรนนี่ก็มาที่อำเภอดำเนินสะดวกนะคะ อีกเช่นเคยค่ะ ที่นี่นะคะยังมีเรื่องราวของการเกษตรอีกมากมายนะคะ ไม่จบแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเรนนี่มาอยู่ที่สวนพลูรู้จักไหมอันนี้นะคะพลูเนี่ยเขาไว้ทานกับหมากนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเน้นแค่ว่าเราทานกับหมากอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าพลูเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ วันนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าพลูมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ไม่ใช่แค่ทานกับหมากอย่างเดียวนะคะ ที่สำคัญค่ะพลูยังใช้สามารถที่จะรักษาสารพัดโรคได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะตอนนี้ค่ะเขานำพลูเนี่ยนะคะมาดัดแปลงค่ะ พัฒนามาเป็นเครื่องสำอางเรื่องความสวยความงามได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยค่ะ แล้วก็ไปสกัดเป็นครีมนวดก็ได้นะคะ สบู่เหลว สบู่ก้อน หรือว่าเป็นยาฆ่าเชื้อราก็ได้ด้วยนะคะ วันนี้ละค่ะเรนนี่จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับเจ้าของสวนกันนะคะ จะเป็นใครเดี๋ยวต้องคอยติดตามกันนะคะ ว่าเขาขายพลูปลูกพลูแบบเนี้ยแล้วรายได้เป็นอย่างไรนะคะ มีเงินล้านได้อย่างไรพบกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามเรนนี่ไปเลยนะคะ ถ้าพูดถึงหมากพลูในสมัยก่อนเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากค่ะในประเทศไทย เพราะใช้สำหรับการต้อนรับแขกที่มาเยือนชานเรือน นอกจากนี้ยังมีการนำหมากพลูมาใช้เป็นเครื่องบอกรักระหว่างหนุ่มสาว เพราะถ้าฝ่ายใดนำหมากพลูไปให้แล้วได้รับหมากพลูตอบกลับจากอีกฝ่าย ก็เท่ากับเขาตอบรับรักอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ให้หมากพลูกลับมา ก็คงสิ้นหวังในรักครั้งนั้นเป็นแน่แท้ค่ะ แต่ในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้ได้หายไปตามกาลเวลา คงเหลือไว้แต่การนำหมากพลูมาใช้เป็นเครื่องไหว้บูชาในงานพิธีกรรมต่างๆ หรือใช้ในการไหว้พระ ไหว้ศาลตายาย และยังมีการกินหมากพลูในแถบตามชนบทเท่านั้นค่ะ และที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือพลูพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณโดดเด่นมากมายค่ะ ที่ในวันนี้มันไม่ใช่แค่นำมากินกับหมากเท่านั้น แต่มันยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการนำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย ที่สามารถนำมาพัฒนาเป็นเครื่องสำอางเพื่อความงาม เช่น ยาระงับกลิ่นกาย ยาอมบ้วนปาก น้ำมันนวดคลายกล้ามเนื้อ ขี้ผึ้ง หรือครีมฆ่าเชื้อรา รักษาโรคเชื้อราต่างๆ ทำสบู่ก้อน สบู่เหลว ซึ่งน้ำมันหอมระเหยที่สกัดมาจากใบพลูนี้ มีราคาถึงกิโลกรัมละ 23,000 ถึง 25,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรนนี่ก็มาเจอท่านเจ้าของสวนแล้วนะคะ พี่ติ๊กของเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวพี่ติ๊กแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ผมชื่อพรชัย สิริวงศาวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อติ๊กครับ
ค่ะ นี่มีชีโร่ด้วยไหม
ไม่มีครับ <laughs> คนละติ๊กครับ
<laughs> ไม่มีนะคะ คนละติ๊กใช่ไหมตอนนี้ก็มาถึงที่สวนแล้ว ตอนแรกเมื่อกี้เรนนี่ก็ไปเดินดูนะคะ ตอนนี้
ครับผม
ที่ของพี่นี่มีประมาณกี่ไร่คะ
รวมไปเสร็จแล้ว17 ไร่ครับ
17 ไร่
ครับผม
ก็จะมีทั้งฝั่งนู้นด้วยนะคะพลูแล้วก็ฝั่งนี้ซึ่งรอบบริเวณนี้ก็จะมีปลูกพลูแล้วก็ยัง
ครับผม ครับ ในร่องนู้นครับ
มีพืชสวนอีกหลายอย่างเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ใช่แค่มีพลูอย่างเดียว อันนี้คือเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอดำเนินสะดวกใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ว่าจริงๆที่นี่เรียกว่า
บ้านแพ้วครับ
บ้านแพ้วนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับดำเนินสะดวกนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน เหมือนเขตติดต่อกันนั่นเอง
ครับผม
ค่ะ ก็ตอนนี้ให้พี่แนะนำตัวไปแล้วนะคะ ทีนี้ มาพูดถึงความเป็นมาก่อนที่พี่จะมาทำเกษตร ก่อนที่จะมาปลูกพลูเนี่ยพี่ทำอะไรมาก่อน
อ๋อ ผมเป็นโรงงานครับ ทำโรงงานครับเป็นช่าง
เอาทำโรงงานเป็นช่าง
ครับผม ครับผม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการปลูกเลย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ ไม่ได้ทำเลย
พี่เรียนจบที่ไหนมาเอ่ย
จบเอเชียอาคเนย์ครับ
โอ้โหเรียนลูกเรียนดังด้วยนะมหาลัยดังด้วยนะคะ พี่น้องกี่คนเอ่ย
8 คนครับ
8 คนพี่คนที่
ผมคนที่ 4 ครับ
4
ผู้ชาย 2
ผู้ชาย2ผู้ชาย2คน
ครับผม ผู้หญิง 6
แล้ว แต่งงานกันหรือยัง
พี่ชายผมยังไม่แต่งผมแต่งแล้ว
โห <laughs> แหมไม่เป็นไร
เหลือพี่ชายผม
แต่มีพี่ชายยังว่างอยู่ใช่ไหม
ยังว่างครับ
<laughs> ค่ะก็คือไม่ได้เกี่ยวกับการทำเกษตรเลย
อ๋อไม่เกี่ยวแล้ว
เรียนจบช่างมาเป็นช่างอะไรคะ
ผมจบช่างไฟแต่ไปทำโรงงานเป็นช่างซ่อมบำรุงครับ
อืม อืม แล้วทำไมถึงคิดจะมาทำสวนพลู
ก็
หรือปลูกเนี่ยผลไม้
พ่อแม่เขาทำสวนอยู่แล้ว
อ๋อคือด้วยในบริเวณ
ด้วยคือว่ามันสวนฝรั่งสวนมะนาวยืนพื้นอยู่แล้วเนี่ยพลูนี่เห็นว่าราคาดีตอนนั้นว่าราคาดีก็เลยมาปลูก
ค่ะ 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 อืม เดี๋ยวเราได้รู้กันนะคะก็คือตอนแรกคือปลูกมะนาวมาก่อนแล้วก็มีฝรั่ง
อ่า ครับผม
ค่ะก็คือเริ่มด้วยคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง
อ่า
เราก็เลยต้องเดินตามรอยท่าน
ครับผม
เห็นว่าคือที่บ้านเนี่ยคือทุกคนคือเรียนจบกันแบบ
สูงคนครับ
ไม่มีใครเรียนเกี่ยวกับเกษตรเลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
<laughs> แต่สุดท้ายก็ต้องมาทำเกษตรนะคะ <laughs> แสดงว่าตอนนี้การทำเกษตรเนี่ยถือได้ว่าเป็นอาชีพแบบ ที่น่าสนใจหลักๆเลย
ถ้าว่ามีที่น่าทำครับน่าสนใจถ้าคนมีที่เกษตร
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ต้องดูทำเลด้วย
ทำดี ต้องดูทำเลด้วย
อย่างที่เนี่ยค่ะบ้านแพ้วโดยส่วนใหญ่แล้วหลักๆก็คือจะเป็นสวนเป็นลักษณะ
ครับผม
เหมือนที่ดำเนินสะดวก
พอกันครับเพราะ
ค่ะก็จะ
เส้นมันติดกันน้ำอะไรนะน้ำมันใช้น้ำมันไม่ขาดแคลนน้ำมีตลอด
ค่ะ อืม ค่ะทำไมไม่ทำแบบอื่นล่ะพี่เห็นเขามีร่องกันหมดทุกคนเลยพี่ไม่ต้องทำร่องได้ไหม
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันมันบรรพบุรุษมาทำอย่างนี้ก็เลยไม่รู้จะร่องหน้าดีฝ่าครับน้ำมันไล่รถได้ด้วยอย่างเงี้ยเก็บน้ำมันรีร่องดีฝ่า
เพราะอะไรคะ ค่ะ มีร่องดีกว่า แล้วก็ต้องใช้เรือในการที่จะ
ใช่ครับใช้เรือรดน้ำใช่ครับ
รดน้ำนั่นเอง นะคะก็คือตอนนี้คือปลูกมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่มาแล้วก็รวมทั้งหมดก็กี่ปีก่อนที่จะมาทำพลูเนี่ยค่ะ
อ่าครับผม โอ้ตั้งแต่พ่อแม่นะครับหรือไงครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
มะม่วงเอ้ยมะนาว
โอ้หลายปีแล้วจำไม่ได้ตั้งแต่รุ่นพ่อโอ้โห 40 กว่าปีแล้วเราทำ
ฝรั่ง ค่ะ เราได้อะไรจากตรงนั้นบ้างพี่พอเขาปลูกเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆพี่ได้ อะไรจากการที่เขาเป็นเกษตรกรบ้าง ช่วงนั้น
หมายถึง
พี่ได้ช่วยอะไรคุณพ่อคุณแม่ไหม
อ๋อก็ช่วยมาตั้งแต่เด็กทั้งพี่น้องก็ช่วยไดหญ้าเก็บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะเข้าเรียนก็ไดหญ้าอย่างเราก็ไดหญ้าแต่พ่อก็ฉีดยากับแม่พวกผมก็ฉีดช่วยเก็บแบบว่าปลูกพุทราก็เก็บพุทราปลูกฝรั่งเก็บ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืมมีพุทราอีกโอ้
เมื่อก่อนปลูกนานแล้วครับ
ค่ะ ก็คือช่วยเขามาตั้งแต่เด็กเราก็จะซึมซับละ
อ่า
ซึมซับการเป็นเกษตรกร
ครับผม
มาตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ก็คือปัญหาเราเวลาคุณพ่อคุณแม่เจอปัญหาเมื่อก่อนเราได้ช่วยเหลืออะไรเขาไหม
ไม่ค่อยได้ช่วยเพราะเราก็เรียน
<laughs> นี่เรียนอย่างเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นเกษตรกรแล้วก็รายได้ในการทำเกษตรกรเนี่ย
ใช่
การทำเกษตรกรรมเนี่ยนะคะก็มีรายได้ค่อนข้างที่แบบดีเลยบอกเลยว่าได้ส่งลูกเรียนจบปริญญาทุกคนนะคะ
ใช่ อ่าใช่
มีทั้งหมด8คนแล้วก็เรียนสูงทุกคนเลยนะคะเป็นเห็นว่ามีเป็นผู้บริการโรงเรียนด้วย
ได้ครับ
นะคะโหนี่แสดงว่าการเป็นเกษตรกรนี่เป็นถือว่าบอกได้เลยว่าเป็นอาชีพหลักๆเลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ นะคะเรนนี่ก็จะมา สอบถามการปลูกพลูแต่คงต้องเป็นช่วงหน้าเพราะว่าหลายๆเทปเนี่ยเราไปถ่ายทำมะนาวมาแล้ว
ครับผมได้ครับ ครับ
ฝรั่งเราก็ไปแล้วแต่พลูเนี่ย
ครับ
เรายังไม่รู้วิธีการปลูกแล้วก็ หลังจากปลูกไปแล้วนะคะที่วันนี้ที่เรามาถ่ายเพราะว่าพี่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซิโกนั่นเองนะคะ
ครับ
ทำให้พลูเนี่ยมีแบบใบใหญ่เขียวแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่าพลูเนี่ยมีกี่ชนิดมีกี่พันธุ์เดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันแน่นอนแล้ววิธีการปลูกอย่างไรนะคะแล้วก็ปลูกกี่ปีมีอายุกี่ปีเก็บเกี่ยวและที่สำคัญกำไรเท่าไหร่ <laughs> รู้กันช่วงหน้าเดี๋ยว อุบไปก่อนเนาะช่วงหน้าพี่บอกห้ามแบบไม่มีการหมกเม็ด
ครับผมได้ครับ ได้ครับ
ได้แน่นอน
ได้ครับ
<laughs> ใจดีจัง
แน่นอนครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันค่ะกับรายการ สตาร์ฟินอินทุ่ง
นึกว่าอะไร นึกว่าอะไร
สนับสนุนโดยใสปิ๊งสูตรรวยเงินล้านสถานทุ่งย่อยฟางสร้างปุ๋ยกำจัดวัชพืชต้องใสปิ๊งผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก